ศึกเจ้านักกิน The Champion
เมนูรอบ bonus challenge ก็คือโอมากาเสะจากเชฟคำมูลครับ
ภารกิจ bonus challenge วันนี้โอมากาเสะจากร้านเชฟคำมูล เรามากันที่ร้านนิฮงซูชิจากเชฟคำมูล เชฟที่มีประสบการณ์ในวงการอาหารญี่ปุ่นกว่า 40 ปี และในวันนี้ทางเชฟคำมูลจะมาทำเมนูพิเศษก็คือโอมากาเสะซึ่งเชฟจะเลือกสรรวัตถุดิบชั้นดีในแต่ละวัน เพื่อจัดคอร์สเมนูสุดอร่อยให้เอง และคอร์สโอมากาเสะที่นักกินจะได้กินในวันนี้ก็คือซาชิมิ ไข่ม้วน โอฮิตาชิ ครีบปลากระเบนย่าง เทมปุระ ซูชิ 6 คำ ซุปกา ปลาอินทรีหมักมิโซะย่าง สลัดเนื้อย่าง และวาริบิโมจิ ภารกิจ bonus challenge ในโจทย์โอมากาเสะจากเชฟคำมูลน้ำหนักรวม 2.5 กิโลกรัม เนื่องจากในรอบนี้เป็นการฉลองให้นักกินที่ผ่านเข้ารอบ จึงไม่ได้เน้นปริมาณ แต่เน้นความอร่อยครับ
ภารกิจ bonus challenge นะครับผมกับโจทย์โอมากาเสะจากเชฟคำมูล ถ้าพร้อมแล้ว กินให้อร่อยครับ
เชิญครับ
เอาละครับ เริ่มแล้ว นี่บางคนก็ทูน่าก่อนอะไรก่อน
นี่
แต่คุณเอ็กซ์ครับผมเอาโอโทโร่ก่อนเลย
โอ้
ปกติแล้วนี่ปลาที่เวลาเลือกนี่มีไหมครับว่าเกรดมันไม่เหมือนกันยังไงดีไม่ดี
ก็เลือกอยู่ครับ เลือกจนซัพพลายเออร์ในขยาดเหมือนกัน
อ้าว เดี๋ยวใกล้หมดแล้วนะครับ
ตอนนี้โบ๊ทก็ได้ขึ้นเมนูที่ 2 ก่อนใครกับเมนูไข่ม้วน
เมนูแรกเลยนะครับ
โอ้โห
นี่คืออะไรครับเชฟเมนูที่ 2
อันนี้ ภาษาญี่ปุ่นนะครับดาชิมากิทามังโง
ไข่ม้วนหรือดาชิมากิที่มีส่วนผสมจากน้ำซุปสูตรพิเศษ และเชฟต้องม้วนกว่า 10 ชั้น ราดด้วยน้ำซอสหอมหวานเนียนนุ่ม
ปกติเราไปที่ไหนก็จะไปเจอไข่หวานๆนะครับแต่ว่านี้ทำรสชาติไม่หวาน
ครับ ถ้าไข่หวานภาษาญี่ปุ่นเฉยๆเขาเรียกว่าทามาโกะเฉยๆอ๋อทามาโกยากิ
ก็เรียกทามาโกยากิทามาโกยากิ ทามาโกยากิเมนูนี้มีปูทาราบะใส่ด้วยครับ
โอ
ปูทอระบะ
้
และเพียงไม่นานโบ๊ทก็หมดเมนูที่ 2 ไปอีกแล้วครับ
เมนูที่3แล้วนะครับอันนี้คืออะไรครับเมนูที่3 นี้
อันนี้โอฮิตาชิ
โอฮิตาชินะฮะ
โอฮิตาชิ
เป็นพัดลมแน่ๆเลย
เป็นพัดลมครับผมเวลาเปิดมันจะเย็นนะฮะ
โอฮิตาชิไม่ใช่ชื่อพัดลมนะครับ
อ๋อ
โอฮิตาชิหรือผักโขมลวกคู่กับซอสงาเข้มข้นเพิ่มสีสันด้วยแครอทโรยด้วยงาขาวเพื่อเพิ่มความหอมเข้าไปอีก
ผักต้ม
จริงๆมันก็
ราดซอสงา
เหมือนผักไอ้
spinach
อ๋อเป็น spinach เหรอครับ
spinach spinach
อ้าวคุณเอ็กซ์นะฮะคุณเอ็กซ์หมดแล้วครับผม
โอเค
ครีบกระเบน
ครีบกระเบนครับผม
โอ้โห
ชื่อภาษาญี่ปุ่นชื่อเอฮิเดะ
แต่เมนูนี้นี่ผมว่ายากนะเพราะว่า คีบกระเบนมันจะแข็ง
ใช่ใช่ อันนี้จริงๆเราต้องย่างแล้วให้มีอยู่ในอุณหภูมิที่แบบนุ่ม
มัน
ร้อนหน่อยมันจะนุ่มๆจะทานง่ายอะไรง่ายแต่
อ๋อ อันนี้ถ้ามันเย็นปุ๊บมันจะเริ่มแข็ง
ถ้าเย็นปุ๊บจะเริ่มแข็งตัว
อันนี้ถือว่ายากแต่ว่าไม่มีอะไรทำคุณโบ๊ทได้นะฮะยากแกไม่เคี้ยวกลืนไปเลยฮะ
ครับผม ครับเมนูที่5แล้วนะครับตอนนี้นี่คืออะไรครับเมนูนี้
เมนูนี้เป็นเทมปุระครับผม
เหมือนที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละนะฮะ
ครับใช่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 อันนี้ในเรื่องโอมากาเสะก็อาจจะเป็นทอดโน้นทอดนี้ก็เป็นเทมปุระที่สามารถที่ไม่ใช่กุ้งก็เป็นไปได้โอมากาเสะก็หมายถึงว่าเป็นลูกค้าที่ส่วนมากจะเป็นลูกค้าขาประจำอะไรอย่างนี้
ครับ
ซึ่งรู้ทาง
รู้ใจกัน
กันรู้ใจกัน
ผ่านเวลาไม่ถึง 10 นาที ตอนนี้โบ๊ทขึ้นเมนูที่ 6 แล้ว กินเร็วแบบนี้อาจจะมีลุ้นได้เงินรางวัลก็เป็นได้ครับ แต่คนที่น่ากลัวก็ยังเป็น X คุงเช่นเดิมที่กินตามไม่ห่างเลย และเมนูซูชิ 6 คำ ซึ่งเชฟคำมูลได้เลือกจับคู่ข้าวกับเนื้อปลาหรือวัตถุดิบชั้นเยี่ยมของวันนี้ อย่างเช่นโอโทโร่หรือหอยเม่น
ไม่ได้ว่าจะรีบกินอะไรนะฮะ คือไม่ได้แข่งรีบคือฉันอยากกินน่ะ
อยากกินเนี่ยรีบคว้ามากิน
ใช่ใช่เชฟฉันน่ะอยากกินน่ะเชฟ
อ๋อหมายถึงเราเนี่ยพิธีกรนี่ใช่ไหม
กินแล้ว
ใช่ใช่
ตอนนี้พิธีกรเริ่มใจร้อนแล้วตอนนี้ นะครับ
ทำไมซีซั่นนี้ผมไม่มาแข่ง
ครั้งแรกในชีวิตกับอูงิเลยอ่ะ
ตอนนี้โบ๊ทยังคงนำเป็นอันดับหนึ่งอยู่เมนูที่ 6 ซึ่งเท่ากับ X คุงที่กินตามมาติดๆ
อันนี้เมนูที่7แล้วนะครับคืออะไรครับเชฟ
เป็นโดวินบูชิซุปกาครับผม
ซุปกา
ซุปกาซุปกาซุปกา
ซุปกาของเชฟคำมูลนั้นทำมาจากวัตถุดิบหลายชนิดเพื่อความกลมกล่อมและช่วยคืนความสดชื่นให้นักกินด้วยนะครับ
ท็อปปิ้งด้านในต้องกินไหมครับ
ข้างในมันมีเครื่องต้องกินไหมครับ
กินครับกิน
กินครับ
กินเครื่องนะครับผม
กินได้หมดเลย
โอ้มีกุ้งด้วย
มีกุ้งมีสาหร่ายมีอะไรทุกอย่าง
โอ้โหดูดีมาก กุ้งเกิ้งสาหร่ายครบเลยนะ
แล้วก็ถึงเมนูที่ 8 ปลาอินทรีหมักมิโซะที่เชฟย่างด้วยไฟอ่อนจนเนื้อปลารัดตัวแน่นถึงตอนนี้เวลาผ่านไป 10 นาที X คุงกับโบ๊ทแป๊บเดียวก็กินเมนูนี้จะหมดแล้วครับแล้วทั้งสองคนก็มาต่อเมนูที่ 9 สลัดเนื้อย่างพร้อมกันเลยซึ่งเชฟเลือกใช้ผักสลัดสดกรอบคู่กับเนื้อวัวส่วนริบอายย่างสุกแบบมีเดียมแรราดด้วยน้ำซอสทำให้จานนี้ทั้งหนักแน่นและสดชื่น
10 นาทีนี้เขากินไป 8-9 จานแล้วนะ
ไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้นะครับเอาแล้วครับคุณเอ็กซ์
อ้าวคุณเอ็กซ์
ครับ
ขึ้นเมนูที่
เฮ้ยอันนี้ต้องกินให้หมดไหมครับ
กินให้หมดฮะกินให้หมดครับต้องกินให้หมดฮะเอาให้ละเอียดฮะ
แตงกวาทุกอย่างครับ อ้าวละเอียดนะฮะ
ต้องให้หมดนะครับเป็นสลัดต้องให้หมดนะครับ
ตอนนี้นะครับคุณเอ็กซ์ถ้าโกยหมดจานนั้นจะขึ้นเมนูที่10แล้วครับ
และนี่คือเมนูที่10เมนูสุดท้ายนะครับเป็นเมนูของหวาน
ครับนี่สุดท้าย
โอ้โห
เอาละฮะคุณโป๊ตตามมาติดๆคุณโป๊ตตามมาติดๆ
คุณโบ๊ทก็ตามมาติดๆครับเอา เราหาผู้ที่ชนะในรอบ bonus challenge นะฮะเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาท เอาเลยครับมา
บด เอาเลย
โบ๊ทมาฮะ
บดเร็ว
เอ็กไม่ต้องรีบเอ็กไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
บดเร็วเร็วเร็วบดเร็วบดเร็ว
โอ้โห
โอ้
เอ็กซ์คุงทำภารกิจ bonus challenge สำเร็จกินโอมากาเสะน้ำหนักรวม 2.5 กิโลกรัมใช้เวลาไป 11 นาที 25 วินาทีศึกเจ้านักกิน The Champion